สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน บี เค การเกษตรนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำโรตารี่นะครับของญี่ปุ่นนะครับ ยี่ห้อคูบูต้านะครับ เป็นโรตารี่ปั่นนาน้ำนะครับ นี่นะครับ เป็นใบโรตารี่นะครับ ปั่นนาน้ำครับ ขนาดสองเมตรสิบนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของโรตารี่ญี่ปุ่นคือไม่กินกำลังรถเหมือนโรตารี่เรานะครับ นี่ครับ นี่นะสภาพสวยนะครับ คูบูต้าครับ พร้อมกับถาดรูปนะครับ ครับ นี่ครับก่อน นี่นะครับ เป็นถาดรูปกลางปีกได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ยกได้ครับ พับขึ้นลงได้ มีล้อเข็นนะครับ เราจะเก็บนะครับ เราก็ดึงนี่ครับ ดึงนะครับ อยู่บนรถไม่ต้องลงรถนะครับ นี่ครับ ใบสวยๆนะครับ ใบเต็มนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ